บางครั้งเรามองขึ้นบนฟ้าแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมอัลลอฮ์ถึงให้ฉันเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งที่ฉันพยายามดีแล้ว คำตอบคือ เพราะพระองค์รู้ว่าเราอดทนได้ อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอาน อัลลอฮ์จะไม่ทรงบันทึกภาระให้ผู้ใดเกินกำลังของเขา ไม่มีบททดสอบใดในชีวิตที่มาผิดเวลาหรือมาผิดคน เพราะทุกสิ่งถูกเขียนไว้ด้วยพระปรีชาญาณ บางคนได้บททดสอบของการสูญเสีย บางคนได้บททดสอบของความล่าช้า บางคนได้บททดสอบของความเจ็บปวดในใจ แต่ทั้งหมดนั้นมีเหตุผลเดียวกัน คือเพื่อให้หัวใจของเรากลับไปหาพระองค์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงความยิ่งใหญ่ของรางวัลนั้นอยู่กับความยิ่งใหญ่ของบททดสอบ และแท้จริง เมื่ออัลลอฮ์ทรงรักกลุ่มชนหนึ่ง พระองค์จะทรงทดสอบพวกเขา บททดสอบไม่ใช่สัญญาณของการถูกทอดทิ้ง แต่มันคือเครื่องหมายของการถูกเลือก เพราะอัลลอฮ์ไม่ทดสอบคนที่พระองค์ไม่เห็นค่า แต่พระองค์เลือกทดสอบหัวใจที่พระองค์อยากยกให้สูงขึ้น ในวันที่เจ็บปวด ขอเพียงเรายังกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ ในวันที่เราร้องไห้ ขอเพียงเรายังทำการละหมาด และในวันที่สิ้นหวัง ขอเพียงเรายังไม่เลิกขอโดอาจากพระองค์ เพราะทุกน้ำตาที่ร่วงหล่นด้วยความศรัทธา คือพยานแห่งความอดทนที่อัลลอฮ์ทรงรู้ดี อย่ากลัวความเจ็บปวด เพราะทุกความเจ็บปวดคือการชำระหัวใจให้สะอาด อย่ากลัวการสูญเสีย เพราะอัลลอฮ์ไม่มีวันพรากสิ่งใดไปโดยไม่ให้สิ่งที่ดีกว่ากลับมา และอย่าคิดว่าอัลลอฮ์เงียบ เพราะความเงียบของอัลลอฮ์มักซ่อนความเมตตาไว้เสมอ อัลลอฮ์ไม่เคยส่งบททดสอบผิดคน พระองค์แค่เลือกคนที่หัวใจเข้มแข็ง พอจะเติบโตจากมันได้ อินชาอัลลอฮ์